โล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลย สนามฟุตบอล โอ้ นักฟุตบอลเขากำลังฝึกซ้อมกันนี่ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนของเรา เจ้าช้าง อันนี้เป็นช้างแอฟริกา เอเลเฟนต์ ช้างตัวใหญ่เลยนะทุกคน โอ้โห วิ่งเร็ว โอ้ เขาวิ่งเร็วมากเลยทุกคน ดูขาเขาดิ โอ้โห เหมือนขาเขา โอ้โห วิ่งไวมาก นี่เดี๋ยวให้แข่งกับเจ้าบัฟฟาโลดีกว่า นี่บัฟฟาโล เฮ้ย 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 เจ้าช้าง เฮ้ย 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 เดี๋ยวให้แข่งกันนะครับทุกคน มานี่เลย One, two, three battle ไปเลย เย้ โอ้โห สูสีดูดี วิ่งคู่กันมาเลยนะครับ นี่ โอ้ ใครจะชนะทุกคน โอ้ Oh my god โอ้ เจ้าควายบัฟฟาโลนำไปแล้ว นำไปแล้ว เอ๊ ตกลง โอ้โอ้โอ้ สูสีกันเลยทุกคน โอ้โห โอเค พอละ แค่นี้ก็สูสีแล้วนะครับ กลับมา กลับมา นี่เดี๋ยวเรามาคู่ใหม่ดีกว่า โอ้โห เต็มไปหมดเลย และนี่คือเจ้ากอดซิลล่า กอดซิลล่าสีส้ม นี่กอดซิลล่าของเราปะทะกับเจ้าทีเร็กซ์ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ไดโนทอรัส ทีเร็กซ์ โอ้โห เฮ้ยโย my god โอ้ นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ถือฟุตบอล โอ้ ดูนี่สิ เขามีเขาด้วยทุกคน อย่าฮ่า ไหนลองดูสิ งับ งับ แต่ไม่มีหางนะทุกคน เขาวิ่งไม่ได้ โอ้โห เขาต้องอาศัยหางเขาประคอง นี่ โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย